สวัสดีครับ กับ เพื่อนๆในการจิบกาแฟคุยดาบนะครับวันนี้มีกาแฟมาจิบ ตอนนี้ก็ 7:30 น.นะครับ สุโขทัยก็อากาศดีเช้านี้ก็หนาวนะครับ วันนี้เห็น เอมาแปลกๆนะครับใส่ผ้าโพกหัวมา อันนี้เขาเรียก เป็นของสะสมอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นน่าถ้าเรียกไม่ผิดนะเป็นผ้าขิดนะครับเป็นผ้าไหมอุบล ผ้าขิดก็คือผ้าที่เขา พันหัวนาคตอนบวชนะครับ อันนี้ จากบัดดี้นะครับ ซื้อหาได้ อาร์ตอภิรักษ์นะครับโฆษณาให้นะครับที่อุบลนะครับก็จะมีผ้าสวยๆเจ้าของสโลแกนเหมาผ้าขายขาดทุนนะครับ แต่ขายหน้าไม่ได้นะครับก็จะมีผ้าราคาถูกๆสวยๆวันนี้ก็เลย ทุกทีนี่ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างพอดีอากาศมันเย็นฝนตกนะครับก็เลยเอาผ้าขิดมาพันหัวอันนี้ก็ใช้เป็นผ้าพันคอได้นะครับนุ่มมากเป็นผ้าไหมนะครับ ก็วันนี้มาถึง EP ที่ 25 ละคุยเรื่องดาบแล้วกันนะครับEP นี้ชื่อดาบ ไทยอย่างญี่ปุ่นนะครับหรือว่าดาบนคร ก่อนจะคุยรายละเอียดถึงดาบเล่มนี้ก็เอา คุยภาพรวมก่อนนะครับเพราะว่าดาบ จุดนี้ค่อนข้างมีความคลุมเครือเยอะดาบสกุลช่างนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าผม คุย ตามความ เข้าใจผมแล้วกันเนาะไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิดให้เป็นผล ดีหรือไม่ดีกับคนที่มีดาบสกุลนี้หรือว่า เรื่องราคาอะไรนะครับก็คุยกันในลักษณะว่าแสดงความคิดเห็นแล้วกันนะครับ ก็ อย่างที่เคยทำไป1 EP ละดาบนครนะครับ มันก็ จะ มีทั้งแบบที่เป็น แบบนี้คืออันนี้เป็นฮาบากิที่สวมนะครับกับฮาบากิหล่อ2ชั้น พอดีฮาบากิหล่อ2ชั้นนะผมก็มีนะครับแต่ว่าส่งไปบูรณะก็เลยเอามาเทียบกันไม่ได้พอดีในมือตอนนี้เหลือเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ อีกเล่มส่งไปบูรณะฝากเงินอยู่นะครับอยู่ที่ค่ายเรือนหอเงินนะครับ ก็เลยมาเทียบกันไม่ได้นะครับแต่ว่าก็จับมาหมดแล้วทั้ง2อย่างนะครับ ก็ เกิดนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเรียกดาบไทยอย่างญี่ปุ่น คือก็สมัยก่อนตั้งแต่พระเจ้าปราสาททองนะครับก็จะมี นักรบอาสาญี่ปุ่นอยู่ท่านหนึ่ง ชื่อออกยาเสนาพิมุขหรือว่ายามาดะอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยช่วง ใกล้ๆปลายอยุธยาละจนถึง ต้นรัตนะนะครับ ท่านถูกแต่งตั้งให้ไปปกครองเมืองนครนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับหัวเมืองทางใต้นะครับ ก็เลยมีทหารไปเนี่ย100 กว่าคนนะครับ แล้วก็ดาบญี่ปุ่นเนี่ยถูก ได้รับความนิยม มานานมากละครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายค่อนข้างจะเป็น ดาบที่มีประสิทธิภาพนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยเราไม่สามารถจะหาซื้อได้ง่ายๆเพราะน่าจะเป็นของที่มีราคาแพงมากนะครับก็เลยเกิดการ ตีล้อทรงนะครับคือเอาช่างไทยหรือช่างญี่ปุ่นนี่แหละเราก็เกิดไม่ทันเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าช่างก็คงทั้งสองช่างนะครับมา ถ้าตามความเป็นจริงในการวิเคราะห์เนี่ยคงเอาช่างญี่ปุ่นน่ะมาสอนช่างไทยถึงกรรมวิธีในการทำนะครับว่าทำลักษณะยังไงให้มันเป็นดาบแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย เข้าใจว่าดาบมันก็ยังดิบๆเดิมๆนะครับก็จะเหมือนเล่มนี้คือไม่ได้มีความสวยงาม ประณีตอะไรมากแต่ว่ายังยึดขนบเดิมของญี่ปุ่นอยู่นะครับโดยผสมกับไทยเข้าไป แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ย เราเริ่ม ไม่ค่อยได้ใช้ดาบละนะครับก็น่าจะอยู่สักช่วง ร.3ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มจะมีการทำดาบเพื่อเป็นเขาเรียกว่า ของสะสมละก็จะเริ่มสวยงามเริ่มมีประดิษฐ์ประดอยมีลายกระบังมี ข้ามเงินอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้มันดูว่าค่อนข้าง เป็นของที่ สวยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าบางทีบางท่านเนี่ยเขาจะเรียกดาบที่ ทรงเนี้ยที่มันไม่ค่อย ได้สวยมากนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะเน้นไปทางประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยว่าไทยอย่างญี่ปุ่น หรือบางคนก็เรียกรวมไปเลยว่าดาบนครเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าสำหรับผมเนี่ยผมเรียกรวมเพราะว่าดาบนครเนี่ยมันมีคือญี่ปุ่นมันก็มีทั้งแบบนี้นะครับอย่างนี้เขาเรียกฮาบากิ เดี่ยวแล้วก็ฮาบากิหล่อบางท่านก็จะ เรียกเฉพาะฮาบากิหล่อเป็นดาบนครนะครับ แต่ลักษณะเด่นของมันเนี่ยมันก็มีโยนีแผ่นโยนีเหมือนกันซึ่งเป็นความเชื่อของทางนครนะครับ เข้าใจว่าที่เขาเรียกไทยอย่างญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ได้เรียกรวมดาบนคร ทั้งหมดเนี่ยเพราะว่ามันก็มีดาบบางส่วนนะครับ ที่ปีมันลึก อาจจะสร้างในสมัยที่ ออกยาเสนาพิมุขเนี่ยหรือว่ายมดาเนี่ยยังไม่ได้ลงไปปกครองนครครับ หรือว่าสร้างในสมัยช่วงอยุธยาก็เลยไม่เรียกรวมว่าเป็นดาบนครอันนี้ความเข้าใจผมนะว่าเข้าใจถูกไหมนะครับ ซึ่งดาบอย่างเงี้ยถ้าเรียกทางการเนี่ยอ้าว ไอ้มีลูกเป็ดเข้ามานะครับ <laughs> ชอบนั่นเอามาแนะนำตัวหน่อยครับเป็นน้องใหม่นะครับเก็บมาเลี้ยงนะครับ อันนี้ชื่อ น้องลูกเป็ดนะครับจะติดพ่อมาก <laughs> ครับเดี๋ยวลูกหยุดกวนพ่ออยู่ตรงนี้ก่อน ก็ที่บ้านก็จะเลี้ยงแมวเยอะนะครับมีแมว13ตัว <laughs> นะครับก็จะเป็น อย่างที่บอก ในสายดาบเนี่ยก็จะเป็นบัดดี้กับ คุณอาร์ตอภิรักษ์นะครับสายล้านช้าง นะครับก็จะรักแมวรักดาบเหมือนกันถือว่าเป็นเพื่อนรักกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็โฆษณาผ้าให้แล้วไม่รู้ว่าจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือเปล่านะครับ มาคุยเรื่องดาบต่อนะครับพอเรารู้ว่าเนี้ยเป็นดาบปีลึก อย่างเล่มนี้ครับ สันนิษฐานว่า อยู่น่าจะตรงกับสมัยช่วงเอโดะของญี่ปุ่น นะครับก็น่าจะ ช่วงปลายๆอยุธยาถึง ต้นรัตนะนะครับก็น่าจะมีสัก ให้มันเล่นไปนะผมจะไม่นั่นละ <laughs> มาจากกวนนิดนึงน้องแมว ก็น่าจะถึงสัก ต้นรัตนะอายุดาบน่าจะมี200ถึง250ปีขึ้นนะครับ อันนี้เรามาดูว่าดาบเล่มนี้พิเศษยังไงบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดมิติให้ดู ด้าม11นิ้วนะครับ ใบยาวเนี่ย วัดแบบไทยนะครับไม่วัดแบบไทยก็ได้27นิ้วพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา ขออนุญาตค้างดาบออกเลยนะครับ อันนี้เป็น สันดาบเป็นสันจั่วนะครับ สันดาบเป็นสันจั่ว อันนี้การวิเคราะห์ผมนะฮาบากิ เป็นฮาบากิไม่ใช่เป็นฮาบากิหล่อนะครับเป็นฮาบากิแบบสวม ฮาบากิแบบนี้เนี่ย ผมไม่ได้มีสายตรงทางด้านดาบนครหรือว่าดาบญี่ปุ่นนะแต่ว่าพอมีความรู้ก็ คิดว่าอาจจะเป็นงานไทยนะครับเพราะว่าฮาบากิมันจะบางนิดนึงกับของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้แผ่นโยนีนะครับ แผ่นโยนีแผ่นนี้เนี่ย อันนี้มีขาดไปแผะมีขาดไปบ้างตามร่องรอยนะครับ ขาดไปหน่อยหนึ่ง กล้องเห็นไหมอาจจะชัดนะครับ แผ่นโยนีเล่มนี้มี3แผ่นนะครับ กระบังนี่เป็นกระบังฉลุลายนะครับเป็นกระบังเหล็กนะครับ ก็เป็นหน้าอาจจะเป็นงานไทยสมัยก่อนไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะครับ ช่างไทยดูจะชัดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นกระบังไม่แน่ใจว่า ทำเพื่อความสวยงามหรือว่าเป็นรูป มีคติอะไรเสริมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> เหมือนกับกงล้อทำไหม ทำมาจากไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้คือบอกไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ ด้านคอดาบอันนี้มีแผ่นโยนีอีก นี่นะครับ มองเห็นไหมไม่เห็นเนี่ย ตรงนี้อีก2แผ่นนะครับรองอยู่น่าจะรองเพื่อให้กระบังมันแน่นนะครับ คอก็ รัดเงินมานะครับ อันนี้เงินเก่านะครับเงินเก่า ดำ อันนี้เจอที่ พัทลุงนะครับ ถามคนที่เจอดาบครั้งแรกเนี่ยเป็นดาบของบ้านข้าราชการท่านหนึ่งเนี่ยพัทลุงนะครับ ส่วนตัวด้ามเนี่ยลายตะเข้ขบฟันเนี่ย ผมเข้าใจว่าสันนิษฐานอยู่2อย่างนะครับ คือหนึ่งเนี่ยของเดิม แต่อาจจะมาลงรักใหม่ นะครับ หรือไม่ก็ อาจจะทำใหม่มาเลยแต่ว่าอายุใกล้100 ปีละถือว่าเก่ามากนะครับ แต่ที่พิเศษเนี่ยดาบที่ผมจับมาเนี่ยหลายๆเล่มเนี่ยมันจะเป็นข้างในจะเป็นด้ามไม้เลยนะครับ เพราะว่าผมจับมาสี่ไม่ได้หลายเล่มหรอกประมาณ 4-5 เล่มนะครับที่ว่าด้ามมันชำรุด ไอ้สีของตะเข้ขบฟันมันจะซีดกว่านี้ถ้าเป็นของเก่านะครับแต่ข้างในก็จะเป็นไม้เลยก็จะเห็นชัดแต่อันเนี้ยเห็นรูไหมครับ เนี่ยลองแคะลองเอากล้องโทรทัศน์กล้อง ส่องพระส่องดูแล้วนะครับเนี่ยรูที่เห็นอยู่เนี่ยรูนี้ รูนี้ข้างในเป็นประกันนะครับเป็นเหล็กอีกชั้นหนึ่งเป็นเหล็กครอบนะครับเนี่ย เหมือนกับเป็นแผ่นเหล็กตีหุ้มไว้เพื่อให้มันแข็งแรง ซึ่งก็น่าจะเป็น ข้อสันนิษฐานว่าทำให้ด้ามมันแข็งแรงนะครับเพื่อใช้งานโดยเฉพาะนะครับ ส่วนท้ายนี่ ก็บุบไปตามกาลเวลาน่าจะร่วงหล่นนะครับเนี่ยท้ายเงินนะครับเป็นบุบ อันนี้ก็ไม่อยากแกะดูนะครับแต่เป็นเงินเก่าเกิน100 ปีแต่ว่าอาจจะต้อง คือดาบบางเล่มดาบอย่างดาบอันเนี้ยผมสันนิษฐานว่าช่วง เดี๋ยวให้ดูใบอีกนิดหนึ่งนะครับคุยต่อ ให้ดูใบนะครับเนี่ยอันนี้ใบ ให้ดูใบชัดๆใบก็เป็นเหล็กตีทบนะครับเห็นลายรอยตีทบไหมเนี่ยเห็นนะเห็นเป็นเส้นๆเลยนะครับ ใบถือว่ายังสมบูรณ์ยังไม่หายไปมากนะครับ ใบดาบนะครับ อันนี้ผมขัดออกแล้วนะคือตอนแรกมันเป็นสนิมนะครับ ก็ จับมาดาบของ ดาบนครเนี่ยทั้งฮาบากิหล่อแล้วก็ฮาบากิเห็นลายติดทบไหมเนี่ย แล้วก็ฮาบากิแบบเนี้ยเพิ่งแบบนี้ผมเพิ่งจับเล่มแรกนะครับเนี่ย การขึ้นเขาเรียกอะไรการตีดาบเหมือนกันทรงใบเหมือนกันนะครับแล้วลายทบก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมดูลายทบชัดๆให้ดูสักอันนี่ ลายทบตรงนี้เห็นไหม พอดีชาไปหน่อย เอ๊ะตรงไหนวะนี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือลายทบนะครับก็จะแตกประมาณนี้ ก็จะเหมือนกันอยู่นะครับก็ทรงดาบที่ผมจับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนใบคา เห็นไหม เล่มนี้ยาวนะ24 27 นิ้วนะครับ หนักเป็นดาบสองมือนะครับเล่มนี้ เดี๋ยวจับให้ดูก็ได้ นี่น่า จะประมาณนี้นะครับ เพราะจับมือเดียวไม่ได้นะหนักนะครับฟันไม่ได้มือเดียวนี่ไม่สามารถควงได้นะครับ ต้องเป็นแบบสองมือครับ ฟันไม่เป็นนะครับ <laughs> ลองดูนะครับ ถือว่า ค่อนข้าง แข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็ ดูหน้าเกรงขามดูทรงอย่างนี้เห็นไหม ครับ ก็เป็นดาบอีกเล่มหนึ่งที่ค่อนข้าง ตัวผมชอบนะครับเห็นกระบังครั้งแรกก็อ่ะเอามาละมันไม่ได้สวยงาม คนก็บอกงานชาวบ้านก็ หมายถึงกระบังนะก็ผมก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านสมัยนั้นจะทำได้หรือเปล่านะครับ200-300 ปีเนี่ยก็อาจจะทำได้เพราะว่าช่างเราอะ ส่วนมาก ช่างมันก็เป็นช่างชาวบ้านทั้งนั้นนะครับ <laughs> ก็ เนาะให้ดูหลายๆมุม ปัจจุบันช่างที่ตีดาบก็ช่างชาวบ้านเนาะช่างหลวงเขาก็ไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่แต่ก็อาจจะสื่อถึงหมายความว่า งานประกอบมามีฮาบากิแบบงานหลวงที่ทำส่งราชสำนักอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับแต่เนี้ยเป็นดาบที่ ดาบรบว่างั้นเน้นใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นดาบสองมือนะครับ27 นิ้ว งดงามนะจริงๆมันมีฝักนะแต่ว่าฝักอันนี้เขา อันนี้น้องเขาทัก มาคุยละคนแรกที่เขาเจอนะครับเนี่ยถ้าใส่ฝักแบบนี้อันนี้ฝักเขาทำเองก็อาจจะดูไม่สมส่วนเท่าไหร่นะครับแต่เขาก็บอกว่าดาบที่เขาเจอสภาพแรกบนบ้านเลยเนี่ย ของข้าราชการที่พัทลุงเนี่ยก็คือ สภาพนี้เลยนะครับ ไอ้ตัวด้ามก็เป็นแบบนี้เลยแล้วก็เงินเป็นเงินเก่านะครับ เงินนี่น่าจะเป็นเงินเดิมตั้งแต่แรกนะครับเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสริมเพราะว่าทางตะเขาบอกเขาว่า เขา แค่ตอนแรกเนี่ยเขาขัดไปหน่อยหนึ่งนะครับตรงเนี้ยเขาขัดเพื่อให้มันขาว แล้วตอนนี้มันก็ดำกลับมาละซึ่งเงินเนี่ยงานเงินผมดูเป็นนะครับเพราะว่าผมมีดาบรูปหลายอันอันนี้ก็จะเป็นเงินเก่า เริ่มดำกลับมาแล้วนะครับ ไปประมาณนี้นะครับ ใบก็ประมาณนี้EP นี้ก็จะยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็ เรียกดาบ ไทยอย่างญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ ส่วนมันจะเข้าข่ายดาบนครไหมก็ สำหรับผมเข้าแต่สำหรับคนอื่นผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าดาบญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าคนไปดูข้อมูลญี่ปุ่นมันก็มีทั้ง ฮาบากิ อันเดียวและฮาบากิ2ชั้นนะครับฮาบากิเนี่ยจุดประสงค์ หลักคือ ให้ มันรับกับฝักดาบนะครับเวลาใส่ฝักดาบเข้าไปเนี่ยฝักดาบจะไม่หลวมนะครับ ไม่ได้มาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงอะไรนะครับแต่อันนี้ก็คือดูเป็นของสวย ไอ้ฮาบากิเนี่ยมันมีนิยมไปทั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง แถวอุษาคเนย์เนี่ยครับเวียดนามก็มีทางลาวก็มีใส่อยู่นะครับ แต่นี้ก็คือค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นดาบไทยเพราะด้ามก็ด้ามไทยนะครับ ก็ถือว่าดาบอายุเกิน200ปีอยู่ในสภาพนี้นะครับ ก็ น่าเก็บสะสมได้นะครับโดยเฉพาะดาบไทยญี่ปุ่นเนี่ย ใบที่มันยาวเกิน23นิ้วเนี่ย ถือว่าค่อนข้างหายากมากนะครับเพราะว่าดาบเนี่ยสำคัญสุดก็คือที่ใบดาบผมก็จะมองที่ใบดาบเป็นหลักก่อนนะครับ ผมก็ถือว่าเล่มนี้ใบดาบสวยนะครับ โอเค EP นี้ก็คุยกันนานหน่อยเนาะ เพราะว่า ค่อนข้าง เขาเรียกอะไร ค่อนข้างหลายมีหลายความเชื่อแล้วกันอย่าว่าไปใช้คำว่าหลาย เขาเรียกอะไร หลายความเชื่อเนาะ หลายแต่คนก็ ความเชื่อไม่เหมือนกันนะครับมาให้ชมชัดๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยว <laughs> พอดีมันยาวมากก็เลย เก็บไม่ครบ นี่ต้องยังไงอ่ะฝั่งข้างหน้าอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกนิดหนึ่งครับ จะได้คุยกันอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ให้มันเห็นให้เต็มดาบมันยาวมาก อย่างนี้เห็นครบแล้วเนาะเห็นยาวแล้ว ครับ โอเค ครับก็นอกจาก ในช่อง YouTube ช่องจิบกาแฟคุยดาบแล้วผมก็มีเพจ Facebook อยู่นะครับก็เป็นเพจเพื่อนรักดาบ หรือว่าเป็นแอดมินอยู่ในกลุ่ม ตลาด ศาสตราวุธโบราณนะครับแล้วก็โบราณศาสตราวุธเข้าไปหาได้ใน Facebook นะครับก็จะมีเพื่อนๆให้ความรู้ให้ดาบสะสมกันอยู่นะครับ หรือว่าใครสนใจอยากได้ดาบ ลักษณะไหน หรือว่ามีดาบอยู่อยากจะแปลงเป็นทุนว่าพอมีราคาไหมก็ทักมาได้นะครับ ก็ พี่เอสุโขทัยนะครับ ก็ยินดีให้บริการให้ความรู้ไม่ซื้อไม่ขายก็คุยกันได้นะครับ โอเค EP นี้ก็ขอบคุณมากครับก็ขอจบ ดาบไทยอย่างญี่ปุ่น เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ